ด่วนแนวร่องฝนมาลุ้นหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนเข้าแนวร่องมรสุมฝนตกหนักฝั่งล่างเตรียมรับฝนพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิทยพรลูกลาชัยทาง Facebook วันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายนในช่วงเที่ยงวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามพื้นที่เสี่ยงฝนและแนวโน้มการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุ และเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยหรือเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยแนวโน้มจะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันนะครับ แนวโน้มการเคลื่อนตัวจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับคาดการณ์ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมจนถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมจะมีด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยและเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยแต่โมเดลยังอีกยาวไกลนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่ติดตามการอัปเดตในด้านของโมเดลกันอย่างใกล้ชิดนะครับโมเดลเปลี่ยนแปลงได้ทุกวัน วันนี้โมเดลขึ้นโชว์ในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุพรุ่งนี้อาจจะไม่มีแล้วนะครับก็แล้วแต่ในด้านของโมเดลที่นำเข้ามาใหม่ดังนั้นก็ต้องติดตามและลุ้น ในด้านของการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุนะครับอีกหลายวันนะครับ วันนี้ก็ สิบสาม อีกตั้งสิบกว่าวันนะครับดังนั้นในด้านของโมเดลย่อมเปลี่ยนแปลงได้นะครับอาจจะมีก่อตัวหรือไม่มีในด้านของการก่อตัวเกิดขึ้นก็ต้องเตรียมตัวกันต่อนะครับ ดูทิศทางการเคลื่อนตัวคร่าวๆนะครับบริเวณพื้นที่นครพนมมุกดาหาร จากทะเลจีนใต้ มาที่เวียดนามสปป.ลาว นครพนมมุกดาหาร มาที่กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิเพชรบูรณ์ นครสวรรค์ และจังหวัด ตากนะครับ ก็เป็นโมเดลอีกยาวไกลก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้แอดมินนำโมเดลมาให้ชมกันก่อนนะครับ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับแนวโน้มฝนในช่วงนี้ก็ยังคงมีน้อยอยู่นะครับอาจจะพอมีฝนบ้างในบางจุดบางพื้นที่ แต่ลักษณะปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนยังน้อยอยู่เรายังพอมีให้ลุ้นกันอีกหลังจากกลางเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับ โดยชัดเจนคือ สิบแปด กันยายนจนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ แต่ในช่วงนี้ก็มีประปรายร่องมรสุมขยับสวิงตัวเลื่อนขึ้นบนเลื่อนลงล่างนะครับ ในด้านของฝนจึงกระจายตัวไม่สม่ำเสมอ อาจจะมีตกบ้างก็เป็นบางจุดบางพื้นที่ อาจจะมีหนักมีแรงบ้างตามแนวร่องมรสุม หรือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุม มรสุมก็ไม่แรงนักนะครับ ในช่วงนี้ก็อ่อนกำลังลงบ้าง ดังนั้นจึงมีฝนเป็นบางจุดบางพื้นที่ใกล้กับแนวร่องมรสุม และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดผ่านนะครับ การกระจายตัวของฝนที่ไม่สม่ำเสมอ อาจจะมีตกบ้างการกระจายตัวของฝนเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ แต่ในหลายพื้นที่ก็ยังคงไม่ได้รับฝนกันเหมือนเดิม แอดมินขอเป็นกำลังใจให้นะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งล่าง อย่างอีสานทางตอนล่างในช่วงนี้ยังคงรอน้ำกันอยู่นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝน สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามกันยายน บางสะพานน้อย สามจุดแปด มิลลิเมตร ชุมพร สี่จุดห้า หลังสวน เก้าจุดแปด ท่าชนะ เจ็ดจุดห้า สุราษฎร์ธานี สามจุดแปด บ้านนาสาร ห้าจุดห้า ขนอม สามจุดแปด นครศรีธรรมราช เก้าจุดสาม ทุ่งใหญ่ สี่จุดแปด บ้านคีรีวงศ์ หกจุดสาม หาดใหญ่ ห้าจุดเจ็ด สิบห้านาฬิกาสิบสามกันยายนนะครับ หล่มสัก หกจุดสอง วิเชียรบุรี สองจุดห้า อมก๋อย หกจุดหก แม่สอด สี่จุดเจ็ด อุ้มผาง สามจุดสี่ เชียงราย ห้า ขุนยวม ห้าจุดสอง ทองผาภูมิ สาม สวนผึ้ง สี่จุดห้า หัวหิน หนึ่งจุดหนึ่ง ประจวบคีรีขันธ์ หนึ่งจุดหก บางสะพานน้อย สาม สุราษฎร์ธานี เก้าจุดหนึ่ง เกาะสอง สี่จุดห้า ตะกั่วป่า แปดจุดสาม ตรัง สิบสาม หาดใหญ่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง และยะลา เก้าจุดหก ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบสามถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ส่วนมากบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น อุดรธานี หนองบัวลำพู บึงกาฬและหนองคาย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาครและสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละหกสิบ ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ